ฉันมาถึงที่นี่ได้ คุณก็จะเข้าใจว่า ฉันจะทำอะไรได้ขนาดไหน ฉันรู้ทุกอย่างเรื่องคดี777ถ้าอยากจะปิดบังมันอีกต่อไป ก็ทำตามที่ฉันบอก แล้วรอรับโทรศัพท์ด้วยล่ะ คนขับรถ
ครับ
ใครเอามันมาไว้ตรงนี้ใครที่มาที่นี่เมื่อกี้
ผมอยู่ตรงนี้แต่ไม่มีใครมาเลยนะครับ
โอ้ ฮัลโหล
ไม่จำเป็นต้องหัวเสียไปหรอกนะครับคุณทนาย ผมเพียงแต่ต้องการแค่เงิน ไม่อย่างนั้น ถ้าไม่อย่างนั้น
แกเป็นใคร โอ้ เฮ้ย
ป้าครับ ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวผมจะเรียกหมอให้
อาบา เธอเป็นคนดีมาก ฉันเป็นคนเลว ฉันมองเธอผิดไป ฉันทำไม่ดีกับเธอ แต่ว่าเธอ ยังช่วยชีวิตฉัน เธอช่วยชีวิตฉัน ถึง2 ครั้งด้วยกัน คนเราพอจะถึงคราวเกือบตาย ก็จะได้เห็น ความผิดที่ตัวเองได้ทำลงไป และสำนึกบาปของเรากรรมดีของเรา ฉันทำบาปมามาก คนเรานะ ทำอะไรก็ได้อย่างนั้น ไม่ว่าฉัน ทำอะไรลงไป มันเป็นสิ่งที่เกิดจะให้อภัย ผู้หญิงอย่างฉันน่ะ ไม่มีสิทธิ์อยู่ต่อ ฉันไม่ควรอยู่ต่อไป ฉันสมควรตาย ฉันไม่ควรที่จะอยู่ต่อไป ใช่แล้วฉันต้องตาย ใช่ ฉันสมควรตาย ฉันไม่มีสิทธิ์อยู่ต่อ ฉันต้องตาย
อย่ามาดราม่าเลยค่ะป้า
ฉันต้องตาย
น้ำตาจระเข้มันไม่มีผลกับหนูหรอกค่ะ ให้หมอรักษาต่อไป
ไม่ ฉันอยู่ต่อไม่ได้
ป้าคะ ทำอะไรนะ หนูจะเรียกหมอ หนูจะเรียกหมอค่ะ
ฉันอยากตาย ฉันขอตายดีกว่า
ป้าคะ ป้า
ฉันอยากตาย
ทำอะไรนะป้า ป้าคะ ป้าหยุดนะ
ให้อภัยฉันด้วยนะ
ป้าหยุดค่ะหยุดเถอะนะ ป้าคะเราแตกกันแล้วและไม่มีทางกลับมาดีกันได้ หนูไม่มีทางเชื่อใจป้า ป้าอย่ามาทำเป็นสำนึกผิด หนูไม่เชื่อใจป้าแล้วล่ะค่ะ ลุกขึ้น
ให้อภัยฉันด้วยนะ
ลุกขึ้นค่ะ ฟังนะคะป้า หยุดร้องได้แล้ว และตอนนี้ป้าก็ไม่สบาย หนูจะรอให้ป้าหายดีก่อน เพราะตอนนี้ป้าไม่มีแรง หนูไม่มีทางโจมตีคนอ่อนแอ
หมอครับมาดูอาการหน่อย ป้าหมอมาแล้ว
คารัน ฉันมีเรื่องอยากจะบอกเธอ
โอเคโอเคใจเย็นก่อนนะใจเย็นนะ
ป้าพักผ่อนก่อนเถอะ